กิฟพาคุณมาทำความรู้จัก นกฮอว์ฟิน
Hawfinch.
นกฮอว์ฟินเป็นนกในวงนกกระจิบนกชนิดนี้ผสมพันธุ์ทั่วยุโรปและเอเชียเขตอบอุ่นนกชนิดนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในยุโรปแต่นกเอเชียจำนวนมากจะอพยพไปทางใต้ในช่วงฤดูหนาวมันเป็นสัตว์เร่ร่อนที่หาได้ยากในหมู่เกาะทางตะวันตกของอลาสกา ป่าไม้ผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณรวมถึงพื้นที่สวนสาธารณะที่มีต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะฮอร์นบีมเหมาะสำหรับการเพาะพันธุ์นกฮอว์ฟินสร้างรังในพุ่มไม้หรือต้นไม้และวางไข่ 2-7 ฟองอาหารส่วนใหญ่เป็นเมล็ดพืชและเมล็ดผลไม้โดยเฉพาะเชอรี่ซึ่งแตกออกด้วยปากอันทรงพลังนกฮอว์ฟินพันธุ์ใหญ่ชนิดนี้มักพบเห็นเป็นคู่หรือกลุ่มเล็ก นกฮอว์ฟินยาว 16.5-18 เซนติเมตร เป็นนกหัวกระทิงตัวใหญ่ ซึ่งดูเหมือนหางสั้นมากเมื่อบินหัวมีสีน้ำตาลส้มมีแถบตาและเอี้ยมสีดำและมีปากขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสีดำในฤดูร้อนแต่จะซีดกว่าในฤดูหนาวส่วนบนเป็นสีน้ำตาลเข้มและส่วนล่างเป็นสีส้ม แถบปีกสีขาวและปลายหางโดดเด่นเมื่อบินเสียงเพลงของนกฮอว์ฟินไม่สร้างความรำคาญเสียงจะเงียบคล้ายพึมพำ นกฮอว์ฟินมีความยาวโดยรวม 18 เซนติเมตร โดยมีปีกกว้างตั้งแต่ 29 ถึง 33 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 46-70 กรัมโดยเฉลี่ยแล้วตัวผู้จะหนักกว่าตัวเมียเล็กน้อย เป็นนกที่แข็งแรงมีคอหนาหัวกลมขนาดใหญ่ และจะงอยปากทรงกรวยกว้างและแข็งแรงมีลักษณะเป็นโลหะมีขาสั้นสีชมพูมีสีอ่อนและมีหางสั้นมันมีตาสีน้ำตาลขนของตัวเมียจะซีดกว่าตัวผู้เล็กน้อยสีโดยรวมเป็นสีน้ำตาลอ่อนหัวมีสีส้มดวงตาของมันมีวงกลมสีดำล้อมรอบ ขยายไปจนถึงจะงอยปากและรอบๆขอบของมันคอของมันก็ดำเช่นกันข้างคอและหลังคอมีสีเทาด้านบนของปีกมีสีดำเข้มปีกยังมีแถบสามแถบตั้งแต่กลางถึงด้านข้างโดยประมาณได้แก่แถบสีขาวสีน้ำตาลและแถบสีน้ำเงิน นกฮอว์ฟินมีจำหน่ายทั่วยุโรปเอเชียตะวันออก Palearctic รวมถึงญี่ปุ่นตอนเหนือ และแอฟริกาเหนือ โมร็อกโก ตูนิเซีย และแอลจีเรีย มีการพบเห็นมันในอลาสก้าเช่นกันแต่มีรายงานว่าเป็นการปรากฏตัวโดยไม่ได้ตั้งใจไม่พบในไอร์แลนด์บางส่วนของเกาะอังกฤษหรือเกาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบางแห่งอย่างไรก็ตามพบได้ในยุโรปตอนใต้เช่นในสเปนและบัลแกเรีย รวมถึงในยุโรปกลางรวมถึงบางส่วนของอังกฤษและสวีเดนตอนใต้นกฮอว์ฟินได้ขยายออกไปทางเหนือตั้งแต่ปี 1950 และปัจจุบันพบไปไกลถึงทางเหนือจนถึงนอร์เวย์ตอนเหนือในเอเชียพบได้ในเทือกเขาคอเคซัสอิหร่านตอนเหนืออัฟกานิสถานเตอร์กิสถานไซบีเรียแมนจูเรียและเกาหลีเหนือ โดยทั่วไปนกฮอว์ฟินจะอาศัยอยู่ในป่าผลัดใบในช่วงฤดูใบไม้ผลิเพื่อให้มีลูกมักอยู่ตามต้นไม้ที่ออกผลเช่นต้นออกนอกจากนี้ยังเกิดในพื้นที่ของมนุษย์ด้วยเช่นสวนสาธารณะและสวนต่างๆนอกจากนี้ยังสามารถ พบได้ในป่าสนตราบใดที่มีแหล่งน้ำอยู่ในบริเวณใกล้เคียงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวพวกมันจะแสวงหาป่าแหล่งอาหารโดยเฉพาะต้นเชอรี่และพลัมสำหรับความสูงนกฮอว์ฟินจะพบได้ในระดับความสูงใดๆก็ตามซึ่งจำกัดด้วยขนาดของต้นไม้ นกฮอว์ฟินจะผสมพันธุ์ครั้งแรกเมื่ออายุ1 ปีพวกเขาเป็นคู่สมรสคู่เดียว โดยมีพันธะคู่ที่บางครั้งคงอยู่ตั้งแต่1 ปีถึงปีถัดไปวันที่ผสมพันธุ์ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในฤดูใบไม้ผลิและเร็วขึ้นในยุโรปตะวันตกเฉียงใต้และต่อมาทางตะวันออกเฉียงเหนือในสหราชอาณาจักรคลัตช์ส่วนใหญ่จะวางระหว่างปลายเดือนเมษฮอว์ฟินทำกิจวัตรการเกี้ยวพาราสีที่ซับซ้อนหลายชุดนกสองตัวยืนแยกกันโดยหันหน้าเข้าหากันและเอื้อมมือไปแตะตัวผู้จะแสดงให้ตัวเมียเห็นโดยยืนตัวตรงกางขนบนหัตถ์ว่าคอและอกออกและปล่อยให้ปีกห้อยไปข้างหน้าจากนั้นเขาก็โค้งคำนับลึกตัวผู้จะลดปีกลงและขยับเป็นครึ่งวงกลมเผยให้เห็นแถบปีกและขนปีกที่ได้รับการดัดแปลง คู่ผสมพันธุ์มักจะอยู่โดดเดี่ยวแต่บางครั้งก็ผสมพันธุ์เป็นกลุ่มโดยปกติรังจะตั้งอยู่บนต้นไม้สูงในแนวราบและเข้าถึงได้ง่ายจากอากาศตัวผู้เลือกตำแหน่งของรังและสร้างกิ่งไม้แห้งเป็นชั้นๆหลังจากนั้นไม่กี่วันตัวเมียก็เข้ามาแทนที่รังไม่เป็นระเบียบและประกอบด้วยฐานกิ่งขนาดใหญ่และถ้วยตื้นที่เรียงรายไปด้วยรากหญ้าและไลเคน วางไข่ในตอนเช้าเป็นช่วงๆทุกวันโดยปกติแล้วจะมีไข่ 4-5 ฟองสีและรูปร่างของไข่มีความแตกต่างกันมากพวกมันมีเส้นหยักสีม่วงสีน้ำตาลและสีเทาอ่อนและสามารถเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองสีเทาเขียวหรือสีฟ้าอ่อนได้ นกฮอว์ฟินกินเมล็ดแข็งจากต้นไม้เป็นหลักเช่นเดียวกับเมล็ดผลไม้ได้มาโดยความช่วยเหลือของจะงอยปากที่แข็งแรงพร้อมกับกล้ามเนื้อกรามที่ประกอบกันกล้ามเนื้อกรามมีแรงเทียบเท่ากับน้ำหนักประมาณ 30-48 กิโลกรัม ดังนั้นจึงสามารถเจาะเม็ดเชอรี่และลูกพลัมได้แหล่งอาหารทั่วไปอื่นๆได้แก่เมล็ดสนผลเบอร์รี่ต้นกล้ารวมถึงหนอนผีเสื้อและแมลงเต่าทองเป็นครั้งคราวพวกมันยังสามารถเจาะเม็ดมะกอกได้อีกด้วยเป็นที่รู้กันว่านกกินเป็นกลุ่มโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว มันบินได้รวดเร็วและมีวิถีโคจรเป็นเส้นตรงในระยะทางสั้นๆในระหว่างเที่ยวบินระยะไกลจะมีการสังเกตคลื่นลูกคลื่นเป็นระยะในรูปแบบการบินขณะที่อยู่บนพื้นเพื่อไล่มัน มันก็กระโดดและพวกมันก็บินหนีไปอย่างรวดเร็วเมื่อมีเสียงรบกวนเพียงเล็กน้อยสังเกตกันว่าพวกมันจับแมลงกลางอากาศพวกมันบินได้สูงถึง 200 เมตรและพวกมันบินเป็นกลุ่มหรือบินเดี่ยวก็ได้ นกฮอว์ฟินเป็นนกอพยพบางส่วนโดยฝูงนกทางเหนือจะอพยพไปทางทิศใต้ในช่วงฤดูหนาวดังที่แสดงโดยเทคนิคการส่งเสียงการศึกษาเดียวกันนี้แสดงให้เห็นว่านกฮอว์ฟินที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีอากาศอบอุ่นมักจะมีพฤติกรรมอยู่ประจำที่จะอพยพบางส่วนจากยุโรปเหนือไปถึงอังกฤษในฤดูใบไม้ร่วงและบางส่วนพบเห็นได้บนเกาะนอร์เทิร์นในฤดูใบไม้ผลิ กิฟหวังว่าเพื่อนๆคงได้รู้จักนกฮอว์ฟินกันพอสมควรแล้วนะคะโลกกลมๆของเรามีอะไรให้รู้จักอีกมากมายตามกิฟมารู้จักตอนต่อไปได้นะคะ